<laughs> สวัสดีครับฟลุกนะครับ
สวัสดี ทรายค่ะ
ครับผมอ่าแปรงอันแรกนะครับ อันนี้เป็นแปรงแบบน่ารักจาก The Balm นะครับเห็นว่ามีลายนะ มีสองหัวอ่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ อันด้านนี้ก่อน หัวใหญ่ๆนะครับ หัวใหญ่ๆเนี่ยเอาไว้ก็คืออายแชโดว์พื้นที่ใหญ่ๆ อ่าโอเค อีกด้านหนึ่งเป็นยังไง อีกด้านหนึ่งเป็นพู่นะครับ
พูดเบา
แล้วก็เป็นเออเป็นพู่เบาๆนะครับ ก็คือเอาไว้คัดเบ้านะครับ คัดเบ้า คัดเบ้า แล้วก็จะได้สีคลุ้งๆหน่อย เพราะว่ามันไม่แน่น โอเค อันต่อไป อันนี้ จริง อันนี้คล้ายกับอันเมื่อกี้แต่เล็กกว่าเนาะ
ๆคล้ายกับอันนี้
อ่า แต่เล็กกว่าก็คือทาแชโดว์เหมือนกันแต่พื้นที่เล็กลง เช่นเดียวกัน พื้นที่เล็กลง มีเสียงประกอบด้วยได้ยินนะ <laughs> อ่า อีกด้านหนึ่งอีกอีกด้าน เห็นเปล่าเป็นพู่เหมือนกัน แต่แน่นกว่า
คล้ายกัน
แต่แน่น อ่า คล้ายกัน อันนี้ก็คือว่าใช้คัดเบ้าก็ได้ แล้วก็ใช้อาจจะแบบว่าเติมอายแชโดว์ปลายตาที่สีมันแน่นขึ้น อืม โอเค อ่ะ อันสุดท้ายนะครับ สุดท้ายเป็นยังไงอ่ะ อ่า แปรงปลายตัด แปรงปลายตัดก็คือเอาไปทำอะไร
เขียนคิ้วอันนี้รู้
เขียนเขียนให้ตั้งมือดีๆสิ <laughs> ตั้งมือดีๆ เออ ต้องตั้งมือให้ให้ดีนะครับ ไม่ไม่ใช่แบบนอนนอนแปรงมันต้องตั้งนะครับ อันนี้ต้องตั้ง อ่า อีกด้านหนึ่ง <laughs> ดีใจที่ <laughs> อ่า อันนี้นะครับก็คือคล้ายพู่กันจีนนะครับ ก็คือสะเอาไว้เขียน liner น้ำ
อ่า
นะครับ หรือว่าเขียนพวกฝุ่น เอาไว้เป็นเส้นๆนะครับ เอาไว้ light eyeliner ได้ โอเค ก็เป็นสามแปรงที่แบบอาจจะดูแบบไม่ปกติแปลกๆนิดนึง แล้วก็น่ารักจาก The Balm นะครับ นี่ เออเออหมุนหมุนหมุน เออมันน่ารักจริงๆนะ ก็มันเป็นสองด้านข้อดีของมันก็คือ พกน้อยลง
ใช่
แต่มันจะตั้งไม่ได้ คือนึกออกว่ามันจะใส่กระปุก
ใส่กล่องไม่ได้
เออ ใส่กระป๋องไม่ได้ เพราะว่าอย่างนั้นมันจะโดนหัวแปรงนะครับ คือไม่ไม่ควรนะ ควรจะใส่ในซองนะครับ ถ้ามีอันเนี้ยนะครับ
ค่ะ
หรือว่าจริงๆตอนซื้อมาเนี่ยเขาจะมีพลาสติกหุ้มให้นะครับ ก็คือแบบต้องสวมเสมออะนะครับ แต่จริงๆอยู่ในซองดีกว่า อยู่ในซองกระเป๋า โอเคนะครับ ยังไงขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณน้องทรายด้วยนะครับ ที่มาร่วมรายการครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ